สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาดูแม่ทอผ้ากับผืนใหม่นะคะ แล้วก็ลายใหม่นะคะ อันนี้ก็แม่ใช้เวลาในการเริ่มจากแนตัวนี้นะคะ ก็ใช้เวลานานเป็นวันเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เขายังหนุ่มนะคะ ยังดีในเรื่องของสายตาก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จนะคะ แต่สำหรับแม่ก็เริ่มจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ ก็ต้องใช้ความพยายามมากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายใหม่ของแม่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือถ้าเวลาเสร็จมานะคะ ก็จะสามารถเอาไปทำเป็นผ้าถุงได้สองผืนนะคะ พอตรงนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะต้องมาทอในส่วนของท่อนปลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อนกลาง ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็พาน้องๆมาดูแม่ทอผ้านะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ